รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สนับสนุนโดย อินทรีย์ชีวพันธ์ คีโตเมียม นาโนอลิซิเตอร์ และนิวทรีคอปให้การสนับสนุนในการเผยแผ่ช่วยเหลือเกษตรกรโดยดร.เกษมสร้อยทอง รักษาโรคเชื้อราไฟทอปธอร่าเชื้อราแอนแทรคโนสในต้นทุเรียนใบเหลืองต้นโทรมกลับมาฟื้นคืนดีดังเดิม ร้านป๋อมบางลักจำหน่ายเสื้อผ้ารองเท้าเด็กนักเรียนเสื้อผ้าวัยรุ่นเสื้อผ้าแฟชั่นชนิดต่างๆทั้งปลีกและส่ง 0895828134 ทั้งปลีกและส่ง
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สวัสดีครับ รายการเส้นทางเศรษฐีช่วงหมอพืชเกษตรเงินล้านกับกระผมสายชล เคหะธรรมผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผอ.4 ภาคภาคอีสานของข่าวหนังสือพิมพ์สยามชน วันนี้ กับการนำเสนอรายการนะครับสาระดีมีประโยชน์นะครับ ผม ขอพาท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามชมรายการอยู่ในขณะนี้ มาพบ กับการจัดแปลงปลูกอย่างต่อเนื่องในเขตเขื่อนขุนด่านตราการชน ลำน้ำที่ท่านผู้ชมนะครับเห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นเขาเรียกกันว่าเป็นคลองลอยคลองส่งน้ำที่มาจากประตูเปิดน้ำด้านเขื่อนนะครับ ฝั่ง ทิศตะวันออกที่อยู่ด้านหลังนะครับ กระแสน้ำจะถูกปล่อยลำเลียงมาตามลำคลองนะครับ พื้นที่นี้จริงๆแล้วเป็นพื้นที่ทำนานะครับประมาณ 60% นะเพราะฉะนั้นจึงต้องมีคลองลอยนะฮะ เมื่อคลองนี้ผ่านมายัง เนื้อที่แปลงของ ท่านใดก็ตามแต่นะครับจะมีประตูเปิดน้ำนะครับซึ่งเป็นการปล่อยน้ำ ให้ไหลวนเข้าสู่แปลงพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นสวนทุเรียนแปลงนี้ จึงได้มี ประตูที่เรียกประตูเปิดน้ำนะครับลงสู่แปลง ทำให้ ทุเรียนแปลงนี้นะครับที่เราดำเนินการ ปั้นโคกจัดแปลงปลูกให้กับลูกค้านะครับ น้ำ ที่นี่จะไม่ประสบปัญหาเรื่องน้ำขาดน้ำแห้งนะครับ น้ำที่นี่จะปล่อยไหลอยู่ลักษณะนี้นะฮะ เต็ม ทุกวัน นะครับ น้ำจะไหลอย่างต่อเนื่อง ทุกวัน นะครับทุเรียนที่นี่จึงไม่ประสบปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำจะต้องหาแหล่งน้ำหรือพัฒนาแหล่งน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ไม่เป็นปัญหานะครับตรงนี้ไม่ประสบปัญหานะครับเพราะฉะนั้นต้องขอแสดงความยินดีนะครับให้กับเจ้าของสวนนะครับที่มีกระบวนการคลองลอยผ่านพื้นที่แปลงนะครับมีกระบวนการเปิด น้ำลงสู่แปลงพื้นที่นะครับ เรานำสาระดีเหล่านี้มาฝากท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราจะพาท่านผู้ชมเข้าสู่แปลง ทุเรียนที่เราพาทีมงานมาจัดแปลงปลูกกันเลยครับตามมาเลยครับ ครับผมจาก ที่เราได้พูดไว้ข้างต้นนะครับว่าน้ำนะฮะที่ถูกปล่อยลงจากคลองลอยนะครับจะเข้าแปลงที่เจ้าของแปลงได้ยกโคกนะครับเป็นลักษณะนี้ ได้ทำคลองเขาเรียกทำร่อง นะครับทำครูคลองเป็นคันยาวนะครับจะเป็นลักษณะนี้ เดิมตรงนี้นะครับเราได้แจ้งไว้ข้างต้นแล้วว่าเคยปลูกมะพร้าวน้ำหอมเต็มแปลงนะครับหลังจาก ที่ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ เจ้าของจึงได้ปรับเปลี่ยนให้กลับมาเป็นพื้นที่เศรษฐกิจโดยการปลูกทุเรียนนะครับ คลองน้ำ ที่จากมีการยกคลองนะครับตรงนี้จะมีขนาดความกว้างอยู่ประมาณ2 เมตร 20 เซนนะครับโดยประมาณ กระแสน้ำจะถูก เข้าทางฝั่งทิศใต้นะครับ จะมีทั้งหมด22คันคลองนะครับ เจ้าของสวน ดำเนินการให้เรานั้นจัดแปลงปลูกทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เป็นแปลงต้นแบบ เพื่อให้ เป็นเอกลักษณ์ในเขตพื้นที่นะครับ วันนี้ รายการเส้นทางเศรษฐีจึงได้มีโอกาสเข้ามาจัดแปลงปลูกให้กับกลุ่มเกษตรกรพื้นที่ และมีโอกาสนะครับได้เข้ามาถ่ายทำรายการในเขตพื้นที่แปลงนี้นะครับสำหรับแปลงในการเตรียมดินนะครับ ดินที่เป็นดิน พื้นที่ลุ่มนะครับ ก็ตรงนี้มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะฮะ พื้นที่ลุ่มมีโอกาสนะครับที่จะเป็นท้องกระทะ ในช่วงเวลาที่เราปลูกทุเรียนไปแล้วนะครับ น้ำท่วม นะ น้ำท่วมขังนี่คือปัจจัยหลักสำคัญนะครับที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้น เป็นเชื้อราได้ง่ายนะฮะ อันนี้คือปัจจัยหลักนะครับในการที่เราจัดแปลง เพราะฉะนั้นแปลงถ้าเราจะเน้นปลูก ให้เน้นเป็นพื้นที่โคกพื้นที่ดอนพื้นที่สูงนะครับ สำหรับแปลงที่เป็นพื้นที่ลุ่มไม่ใช่ว่าจะปลูกไม่ได้ปลูกได้นะครับ แต่แปลงที่เป็นพื้นที่ลุ่มแนะนำให้เรายกปั้นโคกนะครับ ปั้นโคกยกโคกทำให้ เวลาที่เราปลูก กับช่วงฝนตกชุกนะครับน้ำไม่ท่วมขังที่พื้นโคลนนะครับ ตรงนี้ จะถือว่าได้เปรียบที่สุดกับการจัดแปลงปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาสาระนะฮะที่เป็นเรื่องสำคัญในการจัดแปลงปลูกนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเขตพื้นที่ใดไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัด หรือตำบลใดนะครับในประเทศไทย สามารถปลูกได้ขอแค่เพียงนะครับให้ท่าน ที่จะปลูกทุเรียน ศึกษาข้อมูลนะฮะ ศึกษาระบบดิน ศึกษาระบบน้ำให้ดีซะก่อน ถ้าท่านไม่มีความรู้ ในด้านของข้อมูลดินและน้ำติดต่อสอบถามข้อมูลมาได้ที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนะครับย้ำแล้วย้ำอีกนะฮะท่านมีเงินลงทุนปลูกท่านเสียเงินนะครับท่านจ้างเขาปลูกคนที่รับจ้างปลูกคือผู้ที่ได้เงินนะครับได้ประโยชน์ท่านเป็นผู้ที่เสียเงินในการจ้างเขาปลูกเพราะฉะนั้นสมควรที่จะศึกษาหาข้อมูลและ มีข้อมูลต่างๆในการที่เราจะดำเนินการในการปลูก พืชทุกชนิดต่อๆไปนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำ ถึงแม้เป็นแหล่งน้ำที่ขนาดใหญ่ก็ตามนะครับสมควรที่จะวัดค่าความเป็นกรดหรือด่างซะก่อนนะครับอันนี้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับหลายๆท่านนะครับปลูกแล้วบอกว่าปลูกจำนวน100-200 ไร่แต่ทำไมต้นทุเรียนยังตายเนื่องจากว่าน้ำเป็นกรด เมื่อนำไปลดทุเรียนแล้วทำให้ค่อยๆ ใบเหลืองและต้นตายยืนต้นตายดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการผสมผสานนะครับในความคิด ในเชิงบูรณาการอย่างเช่นน้ำ ดิน ระบบนิเวศต่างๆนะครับต้องอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ ผมจึงย้ำหนักนะครับให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับชาวสวนที่คิดอยากจะปลูกทุเรียน ที่คิดอยากจะทำสวนทุเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้มีการปรับสภาพดินให้ดีนะครับ ตามด้วยมีการราด ซุปเปอร์คีโตเมียมลงพื้นนะฮะแล้วฉีดพ่นตามด้วยอะตอมิกเอซิเตอร์และนิวทรีคอป ผลิตภัณฑ์ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.เกษมสร้อยทองนะครับ เพื่อให้ต้นพืชและดินต่างๆนั้น ได้มีคุณค่าและมี ธาตุอาหาร ที่ทำให้พืชนั้นได้รัดอย่างต่อเนื่องนะครับระบบรากของทุเรียนนั้นสำคัญที่สุดนะครับ เกร็ดสาระน่ารู้ต่างๆนี้จึงนำมาฝากกลุ่มเกษตรกรชาวสวนทุกๆท่านครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับรายการเส้นทางเศรษฐีดำเนินรายการโดยกระผมสายชล เคหะธรรมนะครับผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผอ.4ภาคภาคอีสานของข่าวหนังสือพิมพ์สยามชน วันนี้กับการดำเนินรายการ เวลาหมดเวลาลงแล้ววันนี้ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยร้านเดอะปลาทูคิทเช่นกับเมนูแปลกปลาทูกินได้ยันก้าง
สวัสดีค่ะ ร้านอาหารเดอะปลาทูคิทเช่นนะคะ ร้านของเรานะคะนำเสนอเมนูปลาทูค่ะ และเป็นเมนูปลาทูก้างนิ่มนะคะ คุณลูกค้าสามารถทานได้ทั้งก้างโดยที่ไม่ต้องแกะก้างเลยค่ะ เมนูปลาทูทุกเมนูนะคะ เราจะเสิร์ฟทั้งตัวค่ะ ลูกค้าไม่ต้องมานั่งแกะก้างให้กังวลใจเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทางร้านนะคะก็จะตกแต่งด้วยสไตล์ต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินได้อีกเช่นกันค่ะ นอกจากเมนูของคาวแล้วนะคะ ก็ยังมีของหวานแล้วก็กาแฟสดพร้อมให้บริการลูกค้าอีกเช่นกันค่ะ หากท่านใดนะคะ ผ่านไปผ่านมาถนนเส้น 33 นะคะ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นถนนเส้นเดิมนะคะ สามารถแวะมาที่ร้านได้ค่ะ ถ้าหาไม่เจอนะคะ สามารถทักเข้ามาในแฟนเพจร้านเดอะปลาทูคิทเช่นได้ค่ะ search คำว่าร้านเดอะปลาทูคิทเช่นก็ขึ้นค่ะ หรือไม่ สามารถ search ทาง Google Map ก็ได้ค่ะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 089 ค่ะ 9988635 ค่ะ สามารถโทรมาสอบถามเส้นทางหรือออเดอร์อาหารล่วงหน้าไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สนับสนุนโดยร้านสุนันท์เจริญการค้าจำหน่าย gift shop แว่นตานาฬิกาสร้อยข้อมือชนิดต่างๆกระเป๋าชนิดต่างๆจำหน่ายทั้งปลีกและส่งหนึ่งเดียวในสุรินทร์ 0973420785
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น